นี่
ลิงมาเร็วมากินกล้วยเร็ว
มาเร็ว
ลิงดูไหน มายัง มายัง ลิงมายังลูก ลิงมากินกล้วยบอสเร็ว ไหนลูกอยู่ไหนมังกี้อยู่ไหน หามังกี้เร็วหามังกี้เร็ว ไปหามังกี้เร็วมังกี้เร็วมังกี้มา หามังกี้เร็วเร็วเร็วมังกี้เร็ว นู่นต้นไม้บนนู่นน่ะมังกี้ ไปหามังกี้เร็ว หามังกี้มังกี้เร็ว
มังกี้มา
มังกี้มา
กี้
มากิน
มามามา
มากี้มา
มากินกล้วยมา
กี้มากินกล้วยมา
อือหือ
เร็วมากินกล้วยมา
นั่นไงมาแล้วนะบอสอ่ะ
บอสมาแล้วมังกี้มาแล้ว
มังกี้มังกี้เร็วมา
ไม่มาเลยมังกี้ไม่มากินกล้วยยายเลย นี่ไงมังกี้หนึ่งตัวเนี่ยนั่งกินกล้วยอยู่เนี่ย
ไล่ไล่ไล่ไปตามหน้าแล้วเนี่ยเขาก็ปอกคันหน้าก็ปอกไว้ลูกหนูปอกให้ด้วยนะคันหน้าคันหน้าก็ปอกไว้ด้วยนะ คันหน้าก็ปอกด้วยไม่กิน
บอกให้อย่างดียังไม่กิน
ปอกให้ยังดีไม่เอา
นี่ไงตัวน้อยกินไหมเนี่ยฮะไม่กินมันกินถุงอะไรเนี่ยเนี่ย
ถุงมะกอเราไง
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
พูดเรื่องมีตัวมีมีมีลูกมันด้วยบอสดูดิ
ถุงมะกอเราไง
แม่กับลูกมาแล้วเนี่ยแม่กับลูกเกาะเป็นลิงเป็นลูกลิงเลยเห็นไหม แบบบอสเกาะแม่เป็นลูกลิงเลยเห็นไหม
นี่ให้เป็นวี่เลยยังไม่กินเลย
น่ะมาแล้วนะ
เอาถุงมะกอเราไปเล่นนู่น
มีลูกด้วยนะไปฝั่งนู้นแล้วนะ พาลูกไปเที่ยวนะ ปีนต้นไม้นะโอ้ <laughs> โอ้ปีนต้นไม้เก่ง นะมีลูกด้วยนะโอ้ลูกเต็มเลยลูกลิง
อันนี้สองลูก
เนี่ยขนาดโยนไปให้ต่อหน้ามันยังไม่เอาเลย
อิ่มแล้ว เหลือเหลือ <laughs> บอสไม่ บอส แล้วจะมาสิ่งอะไรแม่ล่ะลูก ให้บายมังกี้แล้วน่ะ น่ะมังกี้เกาะรถทำไมเกาะรถทำไม
อ่ะ
กินถั่วเหรอ
บอสกินอีกลูกนึงอ่ะเหลืออีกลูกเลยยายให้ลุงให้ยายลิง
โอ้ยัง นั่นน่ะ
ให้บอสกินสองลูกเลยอ่ะ หมดแล้วนะบ๊ายบายลิงก่อนลูกบ๊ายบายเบงกี้
บ๊ายบายมังกี้ jumping on the bed เอาลูกใหม่ลูกเก่าไม่เอาเลยเหรอ บายบายมังกี้